ได้หลากหลายมากๆนะครับ
โอ้
ก็
โอเคจะลงคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก่อนอื่นต้องสมัครช่องก่อนบูบูสมัครช่องให้ฉันหน่อย ไปดูบูบูทำอะไร ดูซิบูบู
ใช้ง่ายนะ
คนที่หล่อขนาดนี้
เพื่อนลองดู
เป็นของคุณนะ
โอ้ยเด็กเว้ย
ของกันสั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกันสั่นแบบ
อะไร
ใครเนี่ย
นะครับแล้วก็มี rock steady
แกดูหน้าตัวเองดิ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกันสั่นแบบ สี่สิบห้า องศา
เอออุ้ยทำไรจังเลยใครแต่งหน้าให้ เออ
โอ้ย
แต่งหน้าให้แฟนครั้งแรก
โอ้
ในโชว์ เหมือนเดิม
แต่งยังไงให้หน้าเหมือนเดิม ธรรมชาติเกิน แต่งแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเกิน
เหมือนหน้าเหมือนเดิม
เออ เหมือนเดิมเด๊ะเลย
เฉยๆ
เมื่อกี้เขาหันไปดูกล้องเหมือนเดิมมันหน้ากูแค่ขาวขึ้น <laughs> จมูกก็ไม่โด่งบานเหมือนเดิม
สวย
แต่งตั้งนานตั้งดุยสิบสี่นาทีแต่งไป แต่หน้าเหมือนเดิมเหมือนใส่ลิป แค่นั้น
สวย
ทาลิปไม่ถึงหนึ่งนาที
ว่าแต่งเยอะเดี๋ยวก็บอกเป็นลิเกอีก
โอ้ยหมา
หมา รีวิว รูจมูกของน้องโอปอ ขนาด อืม น่าจะร้อยห้าสิบเมตร เอ่อ ความกว้างร้อยห้าสิบเมตร ความยาว สามร้อยกิโลเมตร อืม รีวิวปาก ความหนา ยี่สิบห้า ตารางวา
ไปเรียนหน่วยให้มัน
ร้อย
ไอ้นี่ก่อน
มึงหายางลบมาลบออกเลยนะ
แล้วเมื่อไหร่แกจะทำให้พี่สักทีหืม หืม
ร้านให้เรานะครับ เพราะว่าวันนี้
ไม่ว่างไหนเขาว่าไม่ว่างไม่ว่างทำอะไร
ส่วน
ดูสิคำว่าไม่ว่างของมัน
ขายให้เราพักหนึ่ง
คำว่าไม่ว่างของมันก็คือ
นะครับสำหรับ
นี่เหรอที่เรียกว่า
ก็เป็น
ไม่ว่าง
ขายของชำ
ไม่ไม่ไม่อีกไม่
มีมาม่าปลา
โออาโนว่าง
ให้บริการ
ไม่โทรว่าง
สำหรับใคร
ไม่เอก
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลย
ไม่ต้องห่วงครับมีอาหาร
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ภาษาไทยก็ไม่แตกฉานเขาบอกว่าเขาเข้าไม่ได้ แล้วมันก็เออไปเลยอ่ะ
ว่า Gmail มันมีปัญหา แล้วถ้าเป็นเอออีเมลแกหมายถึงว่า YouTube แก
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วถ้าเป็น YouTube แกมันได้ปะ
เขาก็ไม่รู้
โอเค แค่เริ่มก็มีปัญหาเลย โอ้ my god
โอ้ย
แต่มันก็เป็นปกติถ้าไม่มีปัญหาสิแปลก
สว่างขึ้นไหม อุ้ย
ว้ายปู โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดย์
ขายาวไปหน่อย
ดูมันถี่พัดลม
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวบ้างเถอะ
หักเละ
อะไรนะ
ใบพัดไงหัก
ฮะ
ก็บอกว่าหักนี่ไง
คะต้องการอะไรอีกอ่ะก็สั่งมาได้เลย
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
A few moments later.
เสร็จแล้ว ก็คือสมัครไม่ได้ แต่ว่า ใช้ช่องเดิมที่เคยเปิดเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้ว น่าสงสารมาก โอเค เรียบร้อย <laughs> เปิดได้สักที โอเคหลังจากการที่เถียงกันไปยกใหญ่ แล้วก็ใช้พลังในการเถียงเยอะมาก เลยหิวข้าวต้องมาหาข้าวกินแล้ว โดยเฉพาะตัวนี้เถียงเก่งมากบูบู โอ้โอ้ย